มาเลยค่ะวันนี้คุณยาย สไตล์เดิมๆมาอีกแล้วนะคะ มากับ นี่แหละค่ะกำลังเป็นกระแสที่นิยมกันมาก มาบ้านน้องสาวค่ะเขาเพาะไว้ นี่ไหมคะ ชื่ออะไรบ้างก็ไม่รู้ใครรู้ก็คอมเมนต์มาฝากยายด้วยนะคะ นี่ค่ะจะไล่ให้ดู เขาเพาะเองนะคะเนี่ยจากหัว รู้ชื่อเดียวกรุงไกเซอร์ นอกนั้นเพื่อนๆก็แนะนำด้วยนะคะ ใครสนใจ เขาจำหน่ายนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ครกหลง นี่อีกค่ะเห็นไหมเพื่อนๆ เต็มเลยเนี่ยเขาแยกเอาไว้ นี่นะคะโทษทีเห็นเท้าหน่อย
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> อันนี้ค่ะ
มีอะไรเลย
นี่บอลอะไรคะเนี่ย คนแยกจนลืมอะค่ะลืมชื่อว่าชื่ออะไร
อืม
เนี่ยค่ะ นี่กำลังเพาะอีกนะคะนี่เพาะอะไรคะเนี่ย
หลายอย่างไม่รู้อะไร
จำไม่ได้อีก
เนี่ยอันนี้เนี่ยน้อยได้อันนี้เนี่ยสวย
เดี๋ยวนะคะ อันนั้นอะไรนะคะเนี่ย อะไรอ่ะ เนี่ย
ไม่รู้อะไร
นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆแยกจนจำชื่อไม่ได้มือใหม่หัดแยก นี่ค่ะ
ว่าไง
เยอะ คุณยายก็จะมาขอแบ่งเขาค่ะ มาขอแบ่ง อันนี้สวยมาก เห็นไหมคะ ต้นหญ้า
ตายอ่ะ
เนี่ยค่ะ มีเยอะหลายพัน
ไม่บอกเขาแล้วเก็บ
กำลัง
ออกไปไม่ได้เหรอ
นี่ค่ะ โอ้นี่หลายหัวมากเลยเนี่ย ก็ว่า30กว่าหัวรวมอยู่ในนี้
ไหนก็ถามเขาว่า
เนี่ยค่ะ
เรารอให้มันเป็นยังไง
ค่ะมันจะแยก เนี่ยค่ะจะแยกแล้วค่ะเนี่ยจะแยกเพราะมันเยอะจัด เราต้องแยกตัวนี้เขาออกบ้างนี่เขาใช้ปุ๋ยนี่เลยค่ะดินใช้ดินก้ามปูหมัก ใช้ดินก้ามปูหมักเลยนะคะเนี่ย ถุงละ10 บาท พอผสมมาแล้วเราก็จะมาผสมอะไรอีก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
เอาอะไร
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ไปเลยค่ะ ราดไปเลยเราผสมทีเดียวเลย เนี่ยค่ะ
มันจะตายห่า
พอ นี่ค่ะเสร็จแล้วก็ ที่ไส้เดือนมูลไส้เดือนนะคะ ใส่ไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้มือใหม่นะคะมือใหม่แต่เขาก็ทำเดิน เพาะจน นี่ค่ะไม่มีตายรอด คลุกเคล้าเข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะใช้ถ่านรองก้นนะคะถ่านกับบอลนี่เขาจะชอบกันมาก ก้อนเล็กๆเราใช้ก้อนเล็กรองเพราะว่ากระถางก็เป็นรูใช่ไหมคะดินมันจะได้ไม่ไหลลง นี่ค่ะใส่ถ่านลงไป แล้วก็เอาใบกำปูที่เราซื้อเข้ามานี่แหละค่ะง่ายๆ แล้วก็ แยกบอลออกมา ตักออกมาละ ตักง่ายๆไม่ต้องกลัวแล้วค่ะว่าเขาจะ ใส่ไปในกระถาง กดแน่นๆ กดให้แน่นเลยนะคะ อันนี้มือใหม่นะคะสำหรับมือใหม่อยากปลูก แล้วเราก็มาแช่
มัน หลวงพ่อปวดนะ
ในนี้เลยค่ะ แช่ถาดไว้ถาดนี้เรามีน้ำรองอยู่ ทำทุกครั้งอย่างนี้แหละค่ะ เราใช้ช้อนตักอันนี้ใช้ช้อนตักเลยนะคะง่ายๆสไตล์เดิมๆ ใครจะใช้ถุงครอบไว้ก็ได้นะคะเพื่อให้เขา อากาศไม่ เปลี่ยนคงที่ แต่เราไม่ต้องค่ะเราอยู่ในร่ม เนี่ยค่ะก็แช่เหมือนเดิม มันก้อนใหญ่ไปก็ทุบกับพื้นก็ได้ เรากวาดถู เนี่ยค่ะ สมัครเล่นยังไม่ เครื่องมือยังไม่ครบนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะรอดทุกต้น ถ่านหุงข้าวหรืออิฐมอนก็ได้นะคะหรือกระถางเก่าๆที่เป็นกระถาง ดินนะคะทุบๆเพราะว่าพวกนี้เขาจะเย็นทำให้ต้นไม้เรา เย็น เนี่ยค่ะ อันนี้จะใส่ได้หลายต้นหน่อยไหม แบ่ง จากต้นเดียวจากหัวเดียวนะคะเนี่ย แยกได้เป็น30-40ต้น มือใหม่สไตล์แบบเรามือใหม่หัดเล่น เนี่ยค่ะ แล้วเราก็แช่ในน้ำไว้ เหมือนเดิม
ใบนี้เหมือนใบฮกหลงเลย
เพราะจนจำชื่อไม่ได้อะค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะทำไปให้น้องสาวทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมาดูมาชมตอนหลังอีกทีเนาะ อ่ะมาแล้วค่ะจำชื่อได้แล้วค่ะคนปลูก นกกระทาค่ะ <laughs> อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะมือใหม่ มันมีหลายชื่อเดี๋ยวต้องเขียนชื่อแล้วก็ปักไว้เลย นกกระทาค่ะ โอ้โหกว่าจะจำได้ดีนะ เนี่ยค่ะ สนใจติดต่อได้นะคะเดี๋ยวคุณยายจะเอาเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้นกกระทา อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะเพื่อนๆดูสิคะเนี่ยดูหน่อเขาแตกออกมาเนี่ย ดูหน่อเจ้ากรุงไกเซอร์เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สีสวยซะด้วย คุณยายขอเข้าไปสียังไม่สวยเท่านี้เลย นี่ค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์ อันนี้ครกหลง ครกหลงนี่กำลังเริ่มแตกเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่เจ้ากรุงไกเซอร์สวยมาก นี่ค่ะ อันนี้ก็จะกรุงไกเซอร์นะคะ เนี่ยโดนแดดนิดนึงยิ่งโดนแดดยิ่งจ้าเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว ได้กี่ต้น2 5 6 7 8 9 10 11 12ต้น12ต้นนี้ยังไม่หมดนะคะยังนี่อีกกระถางหนึ่ง
30กว่า
30กว่าต้นถ้าแยกจริงๆนี่เรายังกระถางไม่พอค่ะเห็นไหมคะ นกอะไรนะ
นกกระทา
นกกระทาขอโทษทีนะคะเพื่อนๆยายก็ เนี่ยค่ะ บอลตามกระแสอันนี้นกกระทานะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ไว้แช่ถาดไว้อย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆ สไตล์เดิมๆ สูตรเดิมๆ สำหรับมือใหม่ที่ใครอยากจะปลูก ก็ตามนี้เลยนะคะ ซื้อดินมาถุงหนึ่ง ซื้อบอลมาสักต้นหนึ่งแล้วก็ผ่า ตอนนี้เขาผ่าไปแล้ว เดี๋ยววันหลังถ้าเขาผ่าคุณยายจะมาถ่ายคลิปให้ดู ส่วนคุณยายยังไม่มีความชำนาญในการผ่าค่ะ ได้แต่ปลูกผัก
แต่เยอะเลยนะหกหลงอ่ะ
อันนี้ครกหลงใช่ไหมคะ เห็นไหมคะครกหลงนี่กำลังจะแตกขึ้นมาอีก นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาขอเขาค่ะ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ ราคาย่อมเยา เนี่ยค่ะ ปลูก ช่วงนี้เราไปไหนไม่ได้เราก็เพาะ อันนี้อะไรคะ
นี่อะไรก็ไม่รู้สีแดงๆใบแดงทั้งใบเลย
<laughs> จำไม่ได้ต้อง <laughs> เพาะอย่างเดียว เนี่ยค่ะ มือใหม่
อันนี้หกหลงขาว
คกหลงขาว
อีนี้ชมพูอันดามัน
อ๋อ ชมพูอันดามัน ต้องใช้เวลาในการนึก <laughs> สักพักหนึ่งนะคะ <laughs> ส่วนอันนี้ก็เป็นบอล เอ้ยอะไรนะ บัวจิ๋ว
บัวจิ๋ว
เนี่ยค่ะกำลังเพาะอยู่ อันนี้น้ำปูนใส นี่ค่ะ อยู่บ้านยามว่างๆ ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ แล้วก็มาดูแลต้นไม้ มาเพาะต้นไม้ เพลิดเพลินไปค่ะ เป็น ธุรกิจก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้ก็แก้วนาม้า อันนี้ก็พญาจงอาง เนี่ยค่ะ
แก้วน้ำม้าหลังมันจะเป็นสีม่วง
อ๋อ แก้วนาม้าเขาบอกหลังจะเป็นสีม่วงใช่ไหมคะเพื่อนๆ ใครที่มีความรู้ เนี่ยค่ะ แก้วนาม้า
เอียงใบเดียวนั่น
ตอนแรก เนี่ยค่ะ
พญาจงอางหลังสีเขียว
อันนี้พญาจงอางหลังจะเป็นสีเขียว เราก็มาเรียนรู้กัน เนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็เพิ่งได้มา ไปขอเข้ามาเขาทิ้งก็ไปเอามา นี่แหละค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มือใหม่สมัครเล่น